สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมโจ้ศิริวัฒน์นะครับ วันนี้นำเครื่องรางของขลังเป็นตะกรุด เชือกเขียวของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ ก่อนที่จะรับชมฝากพี่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ดอกนี้เรียกว่า เป็นตะกรุดเชือกเขียวหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับ ยุคต้นนะครับ ดอกนี้ ลักษณะของเชือกจะเป็นเชือกไนล่อนนะครับ เชือกไนล่อนสีเขียวนะครับ ถักหุ้ม แกนทองแดงครับ เชือกจะมีความเก่านะครับ เชือกเขียวๆจะขึ้น จะออกใสนะครับ เขียวออกใสๆแห้งจะมีความแห้งนะครับถึงยุคนะครับ ส่วนแกนกลางก็จะเป็น ถักหุ้มปิดนะครับ ตรงนี้จะเป็นแกนทองแดงนะครับม้วนหนามากครับ ส่วนอีกฝั่งก็จะ ถักหุ้มไว้นะครับ หุ้มปิดนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็ผ่านการใช้การอะไรโดน ถูโดนอะไรก็ ออกมาเป็นแบบนี้นี่เป็นยุคต้นนะครับ อมตะวาจา หลวงปู่หมุนครับ หนึ่งบ่มีสองนะครับ นี่คือตะกรุดเชือกเขียวของหลวงปู่หมุนแห่งวัดบ้านจานนะครับ นี่เป็นตะกรุดโทนนะครับ ดอกนี้ประมาณ 5 นิ้วนะครับ นำมาให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ ถือว่า สมบัติ ผัดกันชมนะครับ เข้าฝาก คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ นี่ครับ ใครมีก็เก็บไว้ให้ดีๆนะครับ เก็บไว้รักษานะครับ เพราะว่างานพวกนี้มันจะเป็นงาน handmade นะครับ เป็นการทำมือนะครับ งาน handmade เป็นเครื่องรางของขลังทรงคุณค่านะครับ ของพระเกจิผู้ทรงอภิญญานะครับ ถือเป็นสายเหนียวแห่งของ ภาคอีสานก็ว่าได้นะครับ เชือกเขียวเหนียวซับนะครับ โอ้ดอกนี้มันมากนะครับ ดอกนี้ นะครับ ด้านในก็จะมีการจารอักขระ ไว้นะครับกำกับแล้วก็ถัก เชือกเขียวถักหุ้มเพื่อรักษาตะกรุดนะครับ เชือกมีความแห้งนะครับ แห้งเก่านะครับ ถึงยุคนะครับ นี่ครับ ครับช่องของผมก็ไม่มีอะไรมากครับ มีของเก่าๆนะครับ เครื่องรางของขลังของทนสิทธิ์ ตะกรุดเครื่องรางอะไรก็จะมา แบ่งปันกันชมนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนมีความรู้ ก็ลองคอมเมนต์นะครับ ทักทายติชมได้นะครับ เพราะว่าผมก็มือใหม่นะครับ ก็อยากให้ พี่ๆได้ชมของดีกันนะครับ เพราะว่า ราคา เช่าหาก็อยู่ที่ความพอใจนะครับ ความพอใจกันนะครับ อยู่ที่การตกลงครับ เครื่องรางไม่มีราคากลางนะครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ